โอเคครับสาธุสาธุครับผมโอ้ยจะเปิดแล้วครับผม ขอขอให้ ประสบผลสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีครับผม แค่ร้านผมไปได้ดีครับผมแล้วให้ เกิดเรื่องร้ายๆแบบนี้ไม่ได้เกิดกับที่ร้านผมอีกครับผม ไป เป็นการขอพร ครั้งแรกในปีนี้นะผมแล้วก็เดือน เดือนเกิดของผมคือเดือนธันวา แล้วผมก็จะไปดูร้าน วันนี้ไอ้ ปลาวาฬเปียกก็ไปรอแล้ว บางทีผมไม่จำเป็นต้องไปเปิดร้านเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มาช่วยวะเฮ้ย เฮ้ยมีหมามาช่วยวะ เฮ้ยไม่ได้เป็นหมาผมด้วยเลย อ่ะโอเคมีทั้งเรื่องรถหายหลายคันครับคนขโมยไปเนี่ยเป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิงผู้หญิงเอารถผมไป ไปเป็นเขาเป็นนายหน้าแล้วเอาไปจำนำต่อทำแบบนี้หลายหลายคันเลยหมดไปเยอะเลย ทำทั้งบุรีรัมย์หมดห้าสิบคันอ่ะแต่ยังใช้ชีวิตแบบชิวๆแม่งสุดยอดแล้วก็โอ้โหสุดยอด ตายไปผมว่าสมควรตายมากกว่าคนอย่างนี้ไม่น่าอยู่บนโลกนี้หรอก สงสารลูกที่เกิดมาเป็นลูกของเขา ที่แม่งมีแม่อย่างนี้แม่งทุกข์ใจวะงงชิบหาย เฮ้ยมาเปิดร้านไว้แล้ววะ เฮ้ย มีแต่มันนะครับโอ้ เฮ้ย มานานยังนี่ โอ้เหลือแต่หวานเปียก คุยอะไร โอ้เอาเอาเอาเดี๋ยวพี่ไปดูข้างๆกัน เริ่มเก็บเริ่มอะไรครับผมฝั่งนี้โซนนี้ก็ เอ้ย ดูดิ ห้องนี้ก็เก็บหมดแล้วครับโล่ง ผมกะว่านะห้องนี้ ห้องนี้จะทะลุตีเข้าหากัน เราก็ทำเป็นห้องกระจก อันนี้คือความคิดนะครับผมแต่อาจจะได้ หยุดไป เพราะโอ้โหดู ไอคนที่มาอยู่นะครับผมไอ้เหี้ยก็ยังว่าแล้วนะ บางทีก็จะเอาคอนเทนต์สนุกสนานไป แต่บางทีอะชีวิตจริงมันไม่ได้สนุกเหมือนในคอนเทนต์หรอกผมทำออกไปนะ ผมก็ทำให้คุณตลกได้สนุกอะไรไปเลย แต่ชีวิตจริงดูอะ ดูอะ จอคอม เป็นเงินได้เนี่ยดูมันทำ อือหือมือตื้อๆไอคนอยู่ก็สกปรก เราไอ้เมฆมีจะมีหัวขโมยขี้ขโมย ไม่รู้ว่ามันผ่านสังคมมาแบบไหนนะ หรือแบบไม่มีใครสอนหรือสอนแม่งแต่คนมันดื้อนะ ผมพูดแม่งก็ไม่ ฟังตอนผมบอกแหละ รับหลังแม่งก็เหมือนเดิม อยู่ ห้อง เอ่อ อันนี้ก็เป็นห้องของช่างแต่ช่างก็ผมให้กลับไปแล้วก็ โหมึงป่วยขนาดนี้เลยเลยช่างกูเนี่ย อ๋อไอ้นี่นี่หว่าไอ้ที่มันชอบนอนนะ ไอ้สิง ไอ้ยังนอนทุกห้องเลยวะ ส่วนห้องนี้ก็มันเนี่ยมันนอนทั้งสองห้องไอ้เหี้ยเนี่ย ดูความสกปรกมัน โอ้ อื้อหือ มันเชี่ยขนาดไหนดูดิ อันนี้ให้ดูนิดเดียวแล้วกันโอ้โหบ้อง อ่า อันนี้ อือหือกระปุกออมสินมึงเก็บเงินแล้วเนี่ย มึงไม่น่าจะเก็บเงินได้ ถ้ามึงดูดเงี้ยโอ้โหอย่าเป็นหวัดอีกกู อือหือ อันนี้มีแต่ของผมเลยเนี่ยที่ผมขนมาเพื่อให้มันห่มได้มันนอนกัน เสื้อผ้าที่มันใส่กันก็เป็นของผมนะ เหมือนชุดเท่ผมแล้วให้มันเท่แบ่งกันเท่ อะไรของมึงเนี่ย อืมผ้า ผ้าห่มโอ้โห ตอนมาอยู่ใหม่ก็จัดกันดีดีจัดเท่เลยแหละ หลังก็เป็นงี้ทุกรุ่นนะครับเป็นทุกรุ่นเลย ผมเลยแบบว่าไม่ ความจริงอะเก็บเงินไว้แบบ ใช้ตัวเองก็ไม่หมดแล้วนะแต่มาหมดกับพวกเหี้ยเนี่ย จะมาโทษมันไม่ได้กูไปใจดีเองคือผมใจดีเองแหละที่ผมให้มาอยู่ทั้งๆที่คนบอกพ่อแม่ผมก็บอกนะว่าไม่ต้องให้มันอยู่หรอกแบบเนี้ย อืม อะไรเนี่ย คงไม่มีดูดมงดูดมานะ จับแม่งให้หมด อยากรู้มึงดูดเอาอาการอะไร มึงคึกคักแล้วมึงถ้ามึงดูดแล้วมึงขยันนะกูจะไม่ว่าเลยไอ้เหี้ยนอนทั้งวันดูดมีเหี้ยเลย ขาดผมอีก ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานเลย ทำไม ดู หืมสักอะไรกันนะ ไฟดิดูเว้ย ไอ้เชี่ย โอ้โหเชี่ย ใช่เลยสัตว์ อืม ควาย เผาแม่งหมด เสื่อมปิดไปครับตรงนี้ปิดไป ไอ้เหี้ย <sighs> คงจัดอะไรไม่ได้อีกนานเยอะมากมายครับ เพราะว่า อยู่กันแค่ หลักๆก็ผมแหละ ปิดไปเลยก็ดีนะไม่ต้องทำหรอก อืม ด้านข้าง ก็ถังน้ำมันหาย โอ้ ด้านข้าง แม่งถ่ายอีกสามรอบก็เหมือนเดิมครับ ของฝั่งนี้ เผาทิ้งไปไอ้เหี้ยยามที่มาอยู่นะจำชื่อนะผมพูดชื่อมันเลยชื่อน็อต ไอ้เหี้ยแม่งติดยาหนักกูก็จะบำบัดมึงแหละไอ้เหี้ยแต่แม่งเอาไม่อยู่ มึงเสือกขายอีก เสียชื่อเสียอะไรไปหมดครับ ผมก็ เวลาผมไม่อยู่นะบางทีผมไปนั่นไปนี่นะหรือปล่อยยามเฝ้าร้านไอ้เหี้ยมึงก็ มึงก็พาคนมาดูดไอ้เหี้ย ด้วย กูไม่เข้าใจเลยมึงกินข้าวกินนมไม่อร่อยวะมึงดูดแล้วมึงอะไรมึงร่างกายมึงหล่อขึ้นนี่ เนี่ยซากหมวกมันไอ้สัตว์เนี่ย เหยียบแม่งเลยกู เผาทิ้งพอไอ้ ไม่รู้จะพูดคำไหนมัน เนี่ย มันต้องมีอะไรไม่ดีแม่ง แถวนี้ มันไปทับที่ทับอะไรใครหรือเปล่าวะ ดูดิ มันเป็นที่แบบไหนทำไมมันด้วยเผาทิ้งไป ไม่น่าจะเผาไอ้ ยามนี่แม่งไปกับนี้เลย ผมไม่เสียดายเลยไม่เสียใจเลย เนี่ย ที่ตรงนี้ที่จริงผมก็จะทำเป็นอ่า ที่ไปขับรถเล่นอ่าเหมือนเอามอเตอร์คอร์สมา test รถ test เลยนะต้องหยุดไป ว่าเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ อืม ที่มันเป็นเหมือนแนวแหล่งมั่วสุมอะแต่ด้านหลังนะครับผมเป็นมันมีบ้านร้างด้านหลังนะ ผมพาไปดู มันเหมือนมีบ้านร้างด้านหลังอะแล้วก็มีคนออกมา เนี่ยเนี่ยด้านเนี้ย ไม่รู้จะไปยังไงให้ดูเนี่ยมันมีบ้านบ้านด้านหลังอะ ถ้าไปก็ไปทางนี้ไปแล้วจะมีบ้านร้างอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมพาไปดู ทิ้งไปครับโอ้เหี้ยมันขนของอะไรมาเนี่ย โอ้เชี่ยจริงอยากจับไอ้สัตว์เอ้ย เออแล้วก็แล้ว พอได้ชักว่าวสักหน่อย ไหวมันตลกอีก อืม ไม่ใช้ได้เลย พอแบงค์ เอาเอายกไปทิ้งด้วยหน่อย อือหือ มึงต้องโรคจิตขนาดเนี้ย โอ้ย อื้อหือ ยี่เชี่ยเอ๊บ ไป อือหือเหี้ย โอ้ยกูต้องไปจับไหมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหไอ้เชี่ยมีเสื้อไหนไอ้เชี่ยเฮ้ยเชี่ย อี เอา ทิ้ง อะไรพอยกของเดินนี้ตลอด บอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็เดินไปละ โอ้ บอกว่าไม่ช่วยไหม มันช่วยแบบไหนวะ ทำเองเหมือนเดิมครับ เหมือนไม่มีใครเลย มาเน้นมากินมาอะไรเลยพวกนั้น พอมีของกินก็จะโผล่มาครับ ยังไปมาช่วยกูอีก เสียไรสาระใช่ไหม ถ้าเป็นผมไปเห็นคนทำอย่างนี้นะ ผมช่วยแล้ว กูไม่ทำท่าถือมือถือหรอก <laughs> ไม่อยากจะว่า มันเป็นสัญชาตญาณของผมเอง โอ้โหเหี้ยชุดอะไรวะเนี่ย <sighs> ไม่ใช่ของผมครับ ว้าว มาดูสภาพไม่น่าวิ่งขึ้นโอ้ ส่วนมากจะมี อะไรที่เป็นแบบแนวผู้หญิง เซ็กซี่ไปไหน ร้านเปียก ชวนกูมาทำไม กูนอนอยู่บ้านก็ได้เด้อจ้างกูมาทำก็ได้ ว่าคนเยอะแยะมาสันคนเยอะแยะ ผมคนเดียวครับ เดี๋ยว เอ้ยโห โถยังไม่เลิก โอ้ ขาดตรวจกูไหมเนี่ย เหี้ยมีคนป่วย อืม ไอ้เหี้ยมีแต่ของผู้หญิงเลยไงวะ ไอ้เหี้ยกูต้องไปจับไอ้เนี่ย
เอ้าทำอะไรทุกท่าน
เอาเทสยกเนี่ยจนจะหมดแล้วนี่
ทำอะไร
เก็บเอาหมด
ก็ผมทำเยอะแล้วพี่เอ้ย ให้ผมเดินบ้างโอ้โห
โอ้ อ๋อ
นี่
ครับครับ
เดี๋ยวเปิดประตูให้
ครับ
ผมเอาไปกองรวมตรงนู้น
เอาไว้ตรงไหน
นี่นี่ถังขยะ
โอเค เอาอะไรบ้างให้ยกอะไรบ้าง
ก็เนี่ยให้ช่วยเก็บของทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมย้ายทำร้านใหม่เพราะว่าผมจะซิงค์ต่อพี่ไง
อ๋อ แล้วแล้วให้พี่ยกอะไรอีกมี
ก็ไม่รู้พี่ก็หาลูกน้องมาทำเอาเองผมเป็นคนสั่งการเฉยๆตอนนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวยกยกโต๊ะช่วยพี่หน่อยได้ไหมหรือไง
โอ้ไม่ไหวพี่
แป๊บนึงวะ
ปวดแขนผมปวดแขน นี่ผมเจ็บตรงนี้นิดหนึ่ง
ไหน
นิดหนึ่ง มดกัดเมื่อคืน
อ๋อเราเราพี่ยกเองก็ได้พอลากๆโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ผมยกไม่ได้จริงๆตอนนี้
พอเลยลากๆไปไหนพวกว่าวเลยพอถือได้ไหมหรือไง
ได้ยุพี่เบาดึงได้
เออ เฮ้ยโอ้โห
จะมางานร้านผมไปดิ
ตอนเราดูก่อนแหละว่าถ้าไม่มีงานทำก็คงมาทำที่นี่แหละ
ผมจ้างได้อยู่
ให้วันยังไง
วันละสองร้อยห้าสิบบาท
ก็ดีอยู่ดีกว่าไปเอาเงิน
มีที่กินที่นอนฟรีนะอยู่นี่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
เอายกพี่ยกก่อน
ยุคใครยุคมันนี่
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยไอ้โห
มียุคใครยุคมันนี่
มันใช่เนาะมันเป็นเป็นไปได้หมดเนาะ
ใช่เมื่อก่อนผมขอพี่เยอะแล้วไง
ยกของใคร เออ โอ้เหมือนกันนี่
แปลกนะพี่พูดถึง ร้านเราเมื่อก่อนแม่งก็ ไม่เคยมีขโมยเลยนะตั้งแต่มีคนเข้ามาก็มีพนักงานปุ๊บก็มีขโมยเลย
เออว่ะ
เออ
งงเหมือนกัน
เนี่ยขนาดเปิดร้านทิ้งไว้บางทียังไม่มีเลยขโมย
อันนี้เปิดที่ไหมก็ไม่มีขโมย
เปิดทิ้งไว้ก็ไม่มีขโมยแต่พอมีพนักงาน
พอ มีพนักงานล่ะ
คนหนึ่งอีเฮียน็อตนี่แหละคนหนึ่งเลย
พูดไปแล้วเมื่อกี้
จริงผม
เป็นไปได้ไงวะถ้าเราไม่ดีหรือเราไม่มีอะไรให้กินหรือเราให้อยู่เดือดร้อนมึงจะขโมยเพราะว่า
เออ มันขโมยของนะครับพี่เราต้องไปแจ้งความอันดับแรก
เออ มีเอกสารอะไรมันมีเลยบัตรประชาชน
นี่บัตรประชาชนมันจริงๆเอาให้แม่งอยู่ไม่ได้เลยเฮียเนี่ย
อืม อืม ไม่เหี้ยจริงนะครับอันนี้ผมบอกจริงใครเป็นญาติพี่น้องมันเอามันไป รักษาหรือเอามันไป ทำยังไงดีก็ได้ไปครับเพราะผมเอาไม่ไหวหรอก มันจะตายหาอยู่ร้านเนี่ย
นะครับให้ที่พักให้เงินเดือน
อืมอืม
ให้เบิกตังค์
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาไม่พอเรื่องอะไรคือบอกว่าถ้าไม่พอตรงไหนให้เบิก
ได้เยอะกว่าไอ้ปออีก เออ
อ่าผมใช้คำนี้เลยถ้าไม่พอตรงไหนให้เบิก
อืม
แต่ก็คือ ผมก็งงว่าทำไมต้องมาขโมยของไอ้ข้อวงข้อ
อืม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 
มัน คือของที่แบบ ผมไม่เข้าใจว่าจะมาสร้างความเดือดร้อนให้ทำไมทั้งที่เบิกตังค์ได้ไม่เข้าใจแค่นั้นเอง
เนี่ยถ้าแม่งไม่ถ้าไม่มีอะไรให้ถ้าไปให้อยู่อดอยากเหมือนโอ้โห
เออ เนี่ยตอนนี้กูกลายเป็นคนอดอยากแทนแล้วเนี่ยมึงรู้ไหมเฮียน็อต
เนี่ย อือหือ พูดชื่อไปเลย ตามหาอยู่ครับไอ้หมอนี่
ขึ้นรูปไปดูด้วยพี่
ต้องขึ้นรูปให้ดูนะเนาะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู แม่ง
บุคคลอันตรายนะครับผมเตือนเลยนะครับใครที่เจอนะครับผมบอกเลยว่าไม่ไหวจริง
อันตรายเลย อย่าอย่าเอาไปเลี้ยงไว้เลยไอ้หมอนี่จะชอบทำตัวแบบหน้า
ไม่ใช่เลี้ยงเนี่ยไปแจ้งความไว้เลยจริงๆของมันหายไม่ใช่เลย
อืม อันนี้ทำตัวแบบหน้าเหมือนสงสารอย่าไปสงสารครับ
เออ
มันเอา
ผมไม่รู้เขามาจากไหนอะไรไงมากับพี่เนี่ย
อืม มันมาอยู่หน้าร้านตีมาขอข้าวกินแม่งทำคือเถอะวะ
ใจง่ายเลยพอแล้วทุกวันนี้
เออ เออพอละ ก็เลยให้ปอดูแลไง เฮ้ยมาแล้ว
เย็ด
เอ้ย
ทุกวันเนาะ
โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาเก็บแล้ว
มาเลยครับมาแรงเจอเลย
สวัสดีครับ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  โอ้โหต้องหวัดดี
เดี๋ยวนัดวันกันมาเลยเนาะ
อืม ดูอะเหลือแค่นี้แหละ ดูห้องไอ้ซิงค์ไปละ ห้องนี้จะไม่ได้เอาไว้แล้วดิ ไม่เอาไว้ละ รวนหมดเอาไว้แค่ตรงนี้พอเราไปหาที่พักกันเอา อืม
มันบูดนี่ใช่
กินกันไป แต่บันดีก็กินไป
เมื่อวานซื้อเมื่อวานเลยแต่ไม่ได้แช่ลืม
ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดร้านจัดอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เริ่มวันนี้แหละ
ผมซื้อมาเมื่อวานเนาะ